เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota Corolla ครับ ปี 2007 ตัว top เลย รถพร้อมใช้เบรก ABS มี Airbag ให้ด้วยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ เป็นเกียร์ออโต้ขับสบายขับง่าย แอร์เย็นเจี๊ยบประหยัดน้ำมันด้วยห้องเครื่องสวยๆเดิมๆคันหน้าเรียบๆเลยครับ สติกเกอร์อยู่ครบรูน็อตยังกลม ไม่มีรอยชนหนักนั่นเองเป็นตัว AE 110ครับ รหัส AE 110โฉมไฮท็อกนะครับ ไปเข็บซ้ายขวาแบบนี้เลยครับ รอยพับ รอยอาร์คโรงงานอยู่ครบบอดี้สวยไม่มีชนกับราคามอไซค์39,000 บาทเท่านั้นเอง ขี่ใช้งานกันแดดกันฝนคุ้มๆ ภายในยังสะอาดครับ มีออโต้ครับ พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้ด้วย หน้าต่างไฟฟ้าเบาะไม่ขาด มีตำหนิบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ตัวเบาะ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยราคาถูกมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ตัว top พร้อมใช้เลย อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบๆ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถทดลองขับก็สายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ดูกันใกล้ๆชัดๆครับเป็นตัว GXI Auto สีสันเดิมๆบางๆอาจมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง แต่ไม่มีชนหนักครับ ไม่มีรอยชนหนัก รอยพับ รอยอาร์คโรงงานยังอยู่ครบเลย ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ